I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ role meta ตัวใหม่ครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเลยนะใน meta นี้นะครับ เพราะว่าไม่มีฮีโร่ที่จะมาเคาน์เตอร์หมึกใน meta นี้เลยนะครับ ไอ้พวกตัวที่เคาน์เตอร์หมึกได้เนี่ยส่วนมากก็จะโดน nerf กันไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลอตที่เคาน์เตอร์แบบโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็พวกตัว DPS ทั้งหลายนะครับผมว่าตัวที่ยังเหลืออยู่ที่พอจะเล่นใน meta นี้ได้เนี่ยก็จะเป็นลอเรียวนะ แต่ว่าลอเรียวเนี่ยก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับผม โอเค ตรงนี้เราสะบัดเคลียร์ creep ช่วยเพื่อนไปครับ เรามาพูดถึงทำไมหมึกใน meta นี้ถึงเก่งนะครับ meta นี้ไม่มีตัว DPS เลยนะครับ สังเกต carry นะ carry จะเป็นพวกเอลสุอีลินสจวัตนะครับผม ซึ่งมันไม่ใช่เป็นตัวที่ปลาหมึกกลัวนะครับ ปลาหมึกเนี่ยมันค่อนข้างแพ้พวก DPS นะครับผมมันไม่ได้แพ้พวกตัว burst ตัว poke เลยนะครับ แล้ว meta กลางในแบบนี้ก็เป็นตัว burst ตัว poke เหมือนกันนะครับ ก็คือพวก mage อ่ะมันก็ไม่ใช่ตัวที่มาฆ่าแท้งอยู่แล้วเนาะตรงนี้ มาทำอะไรกันในนี้เนี่ยเพื่อน มาขโมย buff ชาวบ้านเขาเหรอ โดนแช่และโดนแช่สะบัดและ XQ ครับผมเซลเซียนเก็บ first blood ไปครับ ตรงนี้เราถ้าเราจี้ฟิก ไอหมอนี่มาได้ก็น่าจะดีแต่ว่าจี้ไม่ได้ครับผม เราเดินไปเข้ากลางเนาะเราต้องการเลเวล4ไวนะปลาหมึกเก่งที่เลเวล4เลยนะครับ ตรงนี้ก็แท็กก่อน1ที เดี๋ยวไปแท็กล่างต่อนะครับ เข้ากลางไม่ทันแล้วนะครับ กลางมีการเคลียร์ creep ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บสะบัดเข้าไปครับหนึ่งที เดี๋ยวผมจะมาพูดสรุปในท้ายคลิปแล้วกันเพราะว่าพูดตอนนี้ผมว่าน่าจะลำบากนิดนึง โฟกัสเกมก่อนครับ กันครับผมยืนโซนให้เพื่อนตอนนี้เราใกล้เลเวล4แล้วนะครับถ้าเกิดเราตีมังกรตัวนี้ตายเนี่ยผมอาจจะเลเวล4อยู่นะ เกือบ4ครับแต่เล่นได้นะ เข้าบูได้นะอย่างงี้ทุกคน ulti เลยครับผมตรงนี้ก้มหน้าก้มตาครับ บังให้เพื่อนด้วยแล้วไล่ตีครับผม ไอริเข้ามาครับผมค้ำอยู่4ตัวตรงนี้ เรียกว่า1ค้ำ4จะไปไหนลัมเบอร์มาเดมาเดลัมเบอร์ แทงว่าไงครับ อยากได้อยากโดนเหรอลัมเบอร์ โอ้โหอิมแพกจะจัดเลเวล4จับวะจับก็ใช้ skill 1ขาดให้เพื่อนครับผม บวกทั้งไฟเลือดยังเขียวอยู่เลยตอนเนี้ย แล้ว XQ เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะกับปลาหมึกมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ลาดได้เนี่ย cooldown มันจะเหลือแค่10วิเองนะครับ ทั้งไฟนี่เราอาจจะกด XQ ได้รัวๆเลยนะทำ damage รัวๆเอาพี่ทูเลนครับ ulti เลยครับผม ไอ้โดน เต็มที่แล้วครับผม โซนครับโซนครับไล่โซนพื้นที่ให้ผมตรงนี้ใครมาใครมา เดินไล่ที่ให้เพื่อนครับ โดนนั่นน่ะเรียบร้อยครับรอสะบัดครับสะบัดเข้าไปในวงเหมือนเดิม <laughs> รอรับนาคอสครับ สะบัดอีกหนึ่งที skill 2เนี่ยกดให้เพื่อนแล้วก็จะได้โล่ด้วยนะเวลาที่เรากระโดดไปหาเพื่อนอ่ะ แล้วก็ skill 1เนี่ยก็คือนั่นแหละทุกคน มันจะสามารถสะบัดศัตรูได้นะครับอย่างที่เห็นนะแต่ถ้าเป็น creep อะไรเงี้ยมันจะสะบัดไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวกฮีโร่อ่ะมันจะสะบัดได้นะครับแล้วก็มี mini stun หน่อยๆด้วยนะครับ สาดน้ำอุ๊ยไม่โดนไม่เป็นไรตี ตีไล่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 ตี ไล่ทุบไล่ทุบ <laughs> โอ้น่าเกลียดเกิน คือมันจะตายยังไงดีกว่า หวัดดีครับพี่สะบัดออกไปครับ ไม่รอดแน่นอนอุ้ยมีฟิกแต่ว่าเรียวมาตามสุดครับผม ผมจี้ดิทูเลนผมจี้ดิครับโดดหนี ผมว่าเราอาจจะต้องถอยก่อนนะครับเราพาเพื่อนถอย แล้วก็ item roam อย่างเปิดตาเนี่ยมันโคตรจะเข้ากับปลาหมึกเลย เปิดตาเนี่ยจะทำให้เราเปิดการมองเห็นครับแล้วก็สร้าง damage ด้วย แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินช้าลงครับแต่ว่า ulti ของปลาหมึกเนี่ย มันทำให้ปลาหมึกวิ่งไวขึ้นเท่ากับว่าอะไรครับเราจะวิ่งไวฝั่งตรงข้ามจะเดินช้า แล้วตอนที่เราแปลง ulti อยู่เนี่ยตัวเราเนี่ยจะได้เกาะแบบมหาศาลมากๆแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยนะครับผม มันเป็นแท้งที่สามารถแบบ ได้ในป้อมได้แบบชิวๆเลยอะทุกคน <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่า สะบัดกลับ เดี๋ยวเราหาจังหวะ สาดอันติใส่ ยอนนะ มุมนี้ได้อยู่นะ สะบัดหนึ่งทีและสาดอันติ กดเปิดตาไดคาป้อมครับผม <laughs> แม่เจ้า ผมรับป้อมไปมากี่ทีเนี่ยเลือดผมลดแค่นี้เองอะ อันติมานี่ให้เกาะขึ้นมาเยอะมากๆครับ กักไว้ครับผม เดินครับเดินค้ำครับเดินค้ำครับผม แฮร์รี่นี่คือเล่นไม่ได้อะเจอปลาหมึกเข้าไปอะ ผมว่า มันก็ยากนะ carry ตัวไหนก็ยากเราต้องหา carry ที่หนีได้มาเล่นอะ ซึ่งสมมติว่าถ้าเราเจอไฮยาเตะใช่ไหมไฮยาเตะมันก็แพ้ตัวใน meta หลายตัว เขาหยิบไฮยาเตะมาเขาอาจจะชนะเราใช่ไหม แต่ว่าเขาก็สู้ตัวอื่นยากอยู่ดีทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยมีคนหยิบตัวแบบอย่างไฮยาเตะมาเล่นน่ะ เพราะว่าตัวมันน่ะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ แค่สู้กับซาจวตยังสู้ยากแล้วนะครับสู้กับเอลสุก็ยากสู้กับอีลินเนี่ย ก็วัดที่เชิงอะทุกคนแต่ถ้าอีลินมันของนำมันเล่นง่ายกว่าไฮยาเตะอยู่แล้วนะครับ เพื่อนโดนผลักผม ulti แก้ให้ครับตรงนี้ยำ2เหยียบ1ครับผม กดแหวนตามต่อครับยอนจะไปไหนไม่รู้ไม่สนทำหน้าบึ้งตึงแล้วเดินเข้าไปทุบยอนครับผมตรงนี้เป็น double kill impact จัดๆนะปลาหมึกอะ <laughs> แค่แปลงปลาหมึกนี่ก็วิ่งหนีหมดแล้วครับผมแปลงร่างเนี่ยมันไม่มีคนอยากตีหรอกเลือดมันเยอะ เลือดมันไม่ได้เยอะขึ้นมาหรอกแต่เกาะมันเยอะขึ้นมาครับตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับตีป้อมอย่างเดียวครับผมตีป้อมเคาะป้อมครับเรียบร้อยครับป้อมแตก ผมได้ไกอามาแล้วนะครับ ไอเทมชิ้นนี้จะทำให้เราเนี่ยวิ่งไวขึ้นแล้วก็กันเวทครับผม แล้วถ้าเกิดโดนตีเนี่ยเราจะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ ถึงขึ้นไปอีกทุกคน ตีครับตีแบบไม่สนใจ คือแค่เราเดินขึ้นหน้าแบบเนี้ยฝั่งตรงข้ามก็จะแบบเฮ้ยมันมีอันตียังวะหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบ โดนจับโดนยกเรียกว่ารับ skill แบบเต็มๆ แล้วยังค้ำเล่นต่อกดแหวน ตีหนึ่งทีก็ผมหาย เป็นไงอันนี้โดนอันนี้แบบ ขนาดแบบเรา โดนเปิดก่อนนะ <laughs> ตอนนี้ผม score kill นี่คือ608 56นะ สะบัดช่วยเพื่อนครับตรงนี้ โดนเตะกลับมา จึ๊บ อมลาได้ปะ อมลาได้ปะ เอ้า ไม่ได้แล้วดิอย่างงี้ เหลือผมคนเดียวเหงาๆเพื่อนไม่สามารถตีได้ครับ เดี๋ยว shutdown เลย น่าจะตายเนี่ยผมว่า อุ้ย ไม่เป็นไรเอา ตบออกแล้วไงอะ ไปดิ ไปดิ มา แทงให้เท่านี้ครับเพราะว่าเพื่อนตามมาไม่ได้แล้วแต่เพื่อนตามมาแล้วช็อตเดะเหยียบเข้าไป เดินดักหน้า สะบัดและเอ็กคิว เก็บไป3ครับทีมเรา พลังแฝงที่ผมเอามาเนี่ยเป็นพลังแฝงผีเสื้อด้วยนะครับผมตรงนี้สะบัด เอ็กคิวอีกหนึ่งที เรียกว่าปิด damage นี่เราเป็นอะไรเนี่ย เอ็กคิว แมนอย่างนั้นเหรอ ผู้ใช้เอ็กคิวที่เชี่ยวชาญ ในการลาด ถ้าเกิดเราไม่ลาดก็ใช้ EQ ไม่คุ้มอ่ะทุกคนถูกปะ แล้วเกมนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำ damage น้อยนะเราก็ไล่จี้ฝั่งตรงข้ามมันก็ควรค่าแก่การได้ kill ถูกไหม <laughs> อยากรอครับผมจะมีใครผ่านมาไหมทางนี้ จริงๆเกมนี้เล่นเป็นเกาะสะท้อนก็ดีนะครับผมเกาะสะท้อนเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกเกมนะแต่ว่าเกมเนี้ยทำไมผมถึงออกเป็น Shield of the Lost ว่ายอนไม่ได้แรงครับผมต้องการ Shield of the Lost มาทำให้ฝั่งตรงข้ามเดิน ช้าๆครับผม ถ้าเกิดเขาตีเราหรือว่าเขาใช้ skill อะไรเนี่ยเขาจะเดินช้าตีช้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนำๆเนี่ยเล่น Shield of the Lost ก็ดีถ้าเกิดเราเป็นตัวแบบ ไล่ตีฝั่งตรงข้าม ulti เพื่อทำ CC แล้วให้เตลเซียนแช่แล้วผมเหยียบตรงนี้ บัมหายไปเลยครับผม เดินอ้อมครับเดินอ้อมครับจับแล้วอ่ะจับแล้วเหรอจับแล้วเหรอ จับแล้วก็ต้องโดนเหยียบ slow อึ๊บขอสะบัดหนึ่งทีแค่นี้แหละพอใจละ ผมว่าเราน่าจะจบแล้วปะ ยอน ยิงมาชุดหนึ่งอะ เลือดเด้งด้วยประเด็น ตาบัด โดดเข้าไป หักครับ หักแล้วไงต่อล่ะพี่ชาย ใครจะล้มผมได้ในทีมนู้นเนี่ยถ้าเกิดผมไม่เข้าไปให้บ่อน้ำยิงเนี่ย ไม่ก็ผมไม่ไปแบบ รับป้อมรับคนด้วยผมว่าตายยากมากตอนนี้ แล้วเพื่อนยิงบ้านจบเกมครับผม GG ครับ ทุกคนเห็นความโกงของโรมตัวนี้หรือยังคือ ตัวใน meta เนี่ย มันแทบจะไม่ใช่ตัวที่ปลาหมึกกลัวเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้ว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่แล้วเรารับ damage ไปเท่าไหร่นะครับ roam เนี่ยถ้าเกิดรับ damage เยอะด้วยแล้วทำ damage เยอะด้วยเนี่ย ก็นั่นแหละทุกคนมันก็เป็น roam ที่โกงนะ ผมว่าเพราะว่าปกติแล้ว roam ก็คือแท้งถูกไหมแท้งไม่ควรจะทำ damage เยอะด้วยนะ ถ้าเกิดยิ่งทำ damage เยอะด้วยเนี่ยทั้งถึกทั้งแรงผมว่ามันเอาลงยากเกินไป damage 22% ทุกคน damage อันดับ 3 ของทีมอ่ะ <laughs> โอ้โห คือ ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพจากในเกมนี้นะว่าตัวมันโกงยังไงอ่ะ และสำหรับ Cresht เนี่ยใน rank สูงๆเนี่ย เล่นกันเยอะมากๆนะครับ เฉพาะในแบบ rank top 100อะไรเงี้ยคือ rank Glorious ก็เล่นนะสำหรับตัวนี้ทำไม Cresht ถึงเก่งใน meta นี้นะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ carry ครับ carry สำคัญมาก เพราะว่า carry คือตำแหน่งที่ฆ่าแทงทุกคน แล้ว carry ส่วนใหญ่ที่คนเล่นเนี่ยคือ carry ที่เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกม เพราะว่า carry late game เนี่ยมันเล่นไม่ไหวทุกคน คือมันจะโดนโถมเลนอ่ะ ถ้าเกิดเป็น carry late game อ่ะ เจอ roam เปิดแหวนอ่ะ เดินไม่ออกอะนะ แล้วก็ตายคาเลนเลย โดนไดคาป้อมเลยก็อย่างยอนในเกมเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะครับ มันเล่นไม่ได้เลยต้นเกม เขาก็เลยจะไปเล่น carry ที่แบบมันสามารถเล่นต้นเกมได้ อย่างเช่น เอลสุ อีลินสจวัตอ่ะสามตัวเนี้ย ผมให้เป็น carry top tier ที่คนหยิบมาแล้วประสบความสำเร็จมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆนะครับ เพราะว่าสจวตเนี่ยยืนเลนแข็งมาก ยืนเลนคนเดียวเนี่ยได้นะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยแพ้พวก roam ด้วย มันมี skill วิ่งหนี หรือว่าอ่ะถ้ามันติด passive อะถ้ามันโดน roam จะเข้าถึงตัวเนี่ย มันสามารถเตะเพื่อขัด แล้วก็ให้ติด passive วิ่งไวหนีได้นะครับสจวตก็เลยเป็น carry ที่ยืนเลนแข็งมากๆ แล้วก็เอลสูครับ เอลสูเนี่ยมันมี trap มันมีอะไรเงี้ย มันกัน มันมี skill ที่เปิดพุ่มอ่ะ มันโดน gank ยากนะครับผม แล้วก็มี skill ซูมที่จะช่วยเคลียร์ creep ได้ แล้วก็อีลินครับผม อีลินเนี่ยก็เป็นตัวที่เคลียร์ creep ดี แล้วก็เป็น carry ที่เล่นได้ไวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะเล่น3 carry นี้ ซึ่ง3 carry นี้เนี่ย มันแพ้ปลาหมึกครับปลาหมึกเนี่ย มันต้นเกมอ่ะเกาะขาวเยอะมากๆ ทุกคนก็ได้สังเกตนะ โดนป้อมอ่ะ ป้อมยิง5ทีอ่ะเกาะถึงจะหมดอ่ะ แล้วถ้าเกิดโดนพวกอีลินสจวตเอลซูดอ่ะ มันก็ยิงพักหนึ่งนะ กว่าเกาะจะหาย มันก็เลยแบบไม่มี carry ที่จะมาฆ่า Cresht เลย แล้ว mage เหมือนกัน mage ส่วนมากก็จะเป็นพวกตัว burst ตัวอะไรอยู่แล้วนะครับ ตัว burst ตัว poke เนาะ ซึ่ง Cresht มันแพ้ DPS ไง ซึ่งใน meta นี่มันไม่มี DPS ที่จะมาฆ่า Cresht เลย มันก็เลยเป็น roam ที่เก่งมากๆนะครับ แล้ว Cresht เนี่ยเป็น roam ที่มีทั้งความถึกแล้วก็มี damage นิดหน่อย ผมว่าก็ไม่นิดอะไล่ตีเรื่อยๆอะ <laughs> ก็ตายเหมือนกันถ้าพวก carry ขาตายอะต่อให้ flick อะก็ไม่รอดเพราะว่ามันมีแหวน แหวนมัน slow มากๆ แล้ว Cresht อะตอนแปลง ulti แล้วอยู่ในน้ำอะมันวิ่งไวครับ มันหนียากครับ แล้ว ulti ของ Cresht เนี่ยมัน stun ค่อนข้างนานด้วยนะ มันผลักไปสุดแล้วมันก็ stun อะ stun นานอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ ulti เนี่ยมันสามารถเปลี่ยน position ยืนของฝั่งตรงข้ามได้ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามอาจจะยืนในป้อม ซึ่ง Cresht อ้อมมาหลังป้อม แล้วก็ผลักศัตรูออกมานอกป้อมให้เพื่อนเราฆ่า อันเนี้ย ก็เล่นได้นะครับผม ซึ่ง ulti แบบเนี้ยผมว่ามันมีประโยชน์เกินไปอ่ะ มันได้ทั้งวิ่งไว ได้ทั้งความถึก ได้ทั้ง damage แล้วก็มี CC ด้วย แล้วก็ เปลี่ยน position ยืนของฝั่งตรงข้ามได้ด้วย อะไรที่มันสามารถเปลี่ยน position ยืนของฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย ส่วนมากจะเก่งหมดนะครับ แล้วก็ Cresht เนี่ยมี skill 2ครับ ตอนเป็นร่างที่ยังไม่ได้แปลง ulti เนี่ย skill 2เนี่ยเพิ่มโล่ได้ด้วย แล้วก็กระโดดไกลมากนะ ถ้าเกิดจะตายก็แค่กระโดดออกมาทุกคน คือ มันเป็น roam ที่ตายยากอ่ะ มันถึกแล้วมีกระโดด ผมว่า มันรับมือยากเกินไป skill 1ก็มี mini stun นิดนึง แล้วก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งฝั่งตรงข้ามได้ นะครับผม หลักๆเลยนะครับ มันมาเพราะว่าแหวนอ่ะ ผมว่าแหวน patch เนี่ยมันทำให้ roam หลายตัวเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้ว Cresht เนี่ยมันก็เล่นกับ XQ ด้วยนะครับ XQ เนี่ยก็เป็น spell ที่ช่วยเติม damage ให้ Cresht ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และใน meta นี้ก็ไม่มี DPS ด้วยนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปนะ Cresht มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะโกงมากๆใน patch นี้นะ ผมว่า ถ้าเกิดเราเล่นเรารับ damage ดีๆ เราคำนวณ damage ดีๆเนี่ย ไม่ตายง่ายเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ก็อย่างในเกมเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่เข้าไปแทงป้อมจนสุดให้เพื่อนอ่ะ ผมก็ไม่ตายนะตัวเนี้ย ผมก็จะตายสูตลอดทั้งเกมอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะฆ่าเราได้ทุกคนถ้าเกิดเรารับ damage ดีๆนะ แล้วก็อย่างที่ผมได้เคยพูดไว้ครับ ในตอนที่ patch มันเพิ่งอัพมาใหม่ๆ แล้วของ roam เนี่ยมันมีบทบาทขนาดเนี้ย ผมก็พูดไปแล้วว่า roam ใน patch นี้เป็น roam ที่แบกเกมได้ครับ แล้ว Cresht เนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับ มันก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่สามารถแบกทีมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้เล่นโยนอะทุกคนคุณเล่นไปตามเกม เล่นไปตามรูปเกมผมว่า Cresht เป็น roam ที่น่ากลัวมากๆนะครับผมโอเคก็ไปลองเล่นดูนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ